ดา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  ขออนุญาตเปิดคลิปด้วยความสะใจนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ว่า นะสวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับที่ 21 ตุลาคมนะฮะพุทธศักราช 2565 บิดขี้เกียจหน่อย นะครับ 2-0 นะครับเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 ลีดส์ยูไนเต็ด มาพูดคุยหลังเกมนะครับ มาพูดคุยควันหลงหลังเกมนะมาบทสัมภาษณ์โรเจอร์มา คะแนนนักเตะมาตัดเกรดกันนะครับก็ คลิปมาวันนี้มาเป็นคลิปก็ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้รู้สึกอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มคลิปก่อนผมขออนุญาตพูดด้วย ตรงๆเลยว่าตัวผมเองไม่ได้ดูเกมนะครับแต่ว่า ผมเองก็มาดูไฮไลท์แล้วก็มาดู อ่านบทสัมภาษณ์มาดูตัดเกรด ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเกมอะไรมากเพราะว่า ตัวผมเองนั้นไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับ ถ้าอันไหนที่ผมไม่ได้ดูผมก็จะพูดตรงๆแต่มันมีข่าวที่เป็นข่าวค่อนข้างที่จะใหญ่ที่ เป็นทีม ที่อยู่ในโซนใกล้ๆกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นคือแอสตันวิลล่าทุกคน แอสตันวิลล่าเขามีการปลดสตีเฟนเจอร์ราร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ เกมเมื่อคืนนี้นะครับระหว่างฟูแล่มกับแอสตันวิลล่าที่คราเวนคอตเทจเนี่ย ก็ทางด้านของฟูแล่มก็ชนะไป 3-0 นั่นทำให้ แอสตันวิลล่านะครับมีการปลดสตีเฟนเจอร์ราร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขา มันเคยมีรายงานว่าทางสื่อของวิลล่านะเบอร์มิงแฮมไลท์มั้งเขา เหมือนมีรายงานว่า แอสตันวิลล่าเนี่ย อาจจะไปคุยไปเจรจากับมาริซิโอ ปอเชตติโน่ครับอดีตโค้ชของสเปอร์แล้วก็เปเอสเชนะนี่ภาพของ Twitter แอสตันวิลล่านะก็ แยกทางกับสตีเฟนเจอร์ราร์ดโดนเด้งเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นข่าวมาเลยนะครับอ่ะแต่เรามาพูดเรื่องของเราดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะ ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดไป2-0นะครับซึ่ง ได้ประตูจากโรบินค็อกทำเข้าตัวเองนะครับในลูกแรกนะที่ปลาดเปิดใช่ไหมแล้วค็อกไปสกัดเข้าประตูตัวเอง มันสกัดเข้าเหลี่ยมนั้นได้ไงไม่รู้นะครับมันกลายเป็นว่าเหมือนยิงเข้าประตูตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ฮาวิบานครับมาได้ อีกลูกหนึ่งจากดิวลี่ฮอลล์ assist ให้เป็นครึ่งแรกเนี่ย 2-0 และครึ่งหลังก็สุดท้าย 2-0 นะครับ ถือว่าก็เป็นการ เก็บ clean sheet 3เกมติดต่อกันในบ้านนะครับแล้วก็3นัดหลังสุดในบ้านชนะ2เสมอ1นะครับชนะฟอเรสต์ 4-0 ชนะลีด 2-0 และก็เสมอพาเลซ 0-0 นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ สุดยอดมากๆแล้วก็เก็บ clean sheet ทำให้ ทีมเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ส่วนทาง เรามาดู Man of the Match นะครับในเกมนี้ก็ทาง Twitter ของเลสเตอร์เขาให้เป็นว a ลฟาสนะจากผลโหวตนะครับ 55% นะครับแฟนโหวตว a ลฟาสคือ Man of the Match นะครับแต่ทางพรีเมียร์ลีกนะครับเขาให้ แดนนี่วอร์ดนะครับเป็น นี่แดนนี่วอร์ดเป็น Man of the Match นะฮะ นี่ นะครับ วอร์ดนี่นะครับ นะครับ 11ผู้เล่นตัวจริงเมื่อวานนี้นะครับก็นี่เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะครับ ว่าเล่นแผนไหนกันบ้างก็ล็อเจอร์ก็ไม่เปลี่ยนแผนนะ 4-1-4-1 หรือ 4-3-3 นะครับ เอาดูทางพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับนี่ ผู้รักษาประตูก็วอร์ดเหมือนเดิมนะครับ หลังมีจัสตินวอลฟาสอามาตี้กัสซันเย่นะครับ แล้วก็กลาง3คนมีทางด้านของเตเลมันนะฮะดิบลีฮอลซูมาเล่นะครับแนวรุกมีเดนิสปลาสทางขวาซ้ายเป็นทางด้านของ ฮาวิบานนะฮะแล้วก็หน้าเป้าเมื่อวานเป็นวาร์ดี้ลงก่อนนะครับ ของลีดส์ก็มาอีรันเมซิเยนะครับหลังมีจูเนียร์ฟีโป้โรบินค็อกเดียโก้ยอเรนเต้รัสมุสคริสเตนเซนนะฮะกลางมีทางด้านของ เบนดอนไอรอนสันมาร์คโลกาครับ ซัมเมอร์วิลนะฮะไทเลอร์อดัมแล้วก็หลุยส์ซินิสเตล่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นแพทริกแบมฟอร์ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลสเตอร์ซิตี้ก็ชนะไป 2-0 ก็แสดงความยินดีกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมอาจจะไปดูเกมย้อนหลังนะยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ นะแต่ว่าดีใจจริงๆที่ชนะ 2-0 ทีนี้ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโรเจอร์หลังจบเกมหน่อยนะครับทุกคนเอาบทสัมภาษณ์มาฝากหน่อยก่อนที่จะ ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ บทสัมภาษณ์นะครับโรเจอร์พูดถึงฟอร์มการเล่นนะครับเขาบอกว่า มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับเราควรจะชนะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มันไม่สามารถนะครับ แต่เกมนี้นะครับความเข้มข้นนะครับ ในแนวรับของเราทำได้ดีมากนะครับเราเล่นกับทีมอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับเรา pressing ได้ดีนะครับ ซึ่งลีดยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ใช่ผู้เล่นที่ไม่ใช่คู่แข่งที่ง่ายสำหรับเราเลยนะครับแต่เราเล่นกับบอลได้ดีมากๆนะครับเราสามารถทำลายแนวรับของลีดเราสามารถป้องกันได้ดีนะครับเพราะลีดยูไนเต็ดก็มีการ pressing ที่ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เราต้องโชว์ mentality ของเราแล้วเราก็ทำได้ดีนะครับ มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นและเป็นอีกหนึ่ง clean sheet นะครับ เราต้องก้าวเข้าไปทีละ small step ก็คือก้าวเข้าไปช้าๆช้าๆอะไรแบบนี้นะครับ มีพูดถึงแฟนบอลนะครับ โรเจอร์บอกว่าพวกเขามา support ตลอดในสนามนะครับ คุณต้องทำให้แฟนบอลเนี่ยไปด้วยกันนะครับ คุณต้องเล่นเล่นให้ดีนะครับต้องมีสปิริตนะครับมันสำคัญมากนะครับแต่เราก็ทำได้ดีนะครับ เล่นในบ้านของเราเนี่ยมันเหมือนกับ ยังไงอะแบบ critical เลยอะนะครับก็คือเหมือนกับ ยังไงดี เหมือนกับฟอร์มในบ้านเนี่ยมันดีอะนะครับ แล้วก็นักเตะก็ตอบสนองได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาครับ second goal นะครับเขาก็บอกว่า ผมเนี่ยดีใจมากนะครับ ที่เราสามารถทำได้ลีดส์เนี่ย press ในระบบ 4-4-2 นะเขาพยายามที่จะ คือ move player ก็คือ พื้นที่นะครับ คือขยับพื้นที่นักเตะทุกคนนะครับ แล้วก็เป็น quality ในพื้นที่สุดท้ายของวาร์ดี้ที่ตอกส้นให้ดิวบลีฮอลแล้วก็ดิวบลีฮอลก็ จ่ายให้กับบานจบ และสุดท้าย มันก็เป็น best team goal you will see this season ก็คือแบบเป็น ประตูของทีมที่แบบดีในลูกหนึ่งเลยนะครับ พูดถึงบานกับวอร์ดนะครับเขาก็บอกว่า บานเนี่ย ทำได้ดีมากเป็นคนสำคัญของเรานะครับ เขาทะลวงแนวรับ ได้ดีนะครับ เขาเป็นคนที่ผมพูดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาว่าเขา ต้อง ทำประตูมากกว่านี้นะครับ และวันนี้เขาก็ไปในที่ที่ถูกต้องนะครับ He was outstanding ก็คือแบบเขาสุดยอดมากๆนะครับ เขาก็มีการถามถึงบอร์ดกับรัฐนะครับ นะก็เขาก็บอกว่าทุกคนเนี่ยทำได้ดีมากมันเป็นทีมนะครับ เราทำได้ดีนะครับ อ่ะนะครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เป็นสื่อเป็นจากเลสเตอร์เชอร์เหมือนกันนี่แหละเขามีการเหมือนกับ ทำสกู๊ปมานะครับเกี่ยวกับแบรนดอน โรเจอร์ที่เขาเนี่ย เปรียบเทียบ โรเจอร์กับสตีเฟนเจอร์ราร์ดนะทุกคน สกู๊ปชิ้นนี้เขาบอกว่า แบรนดอน โรเจอร์เนี่ยคือพูดในหลังจบเกมว่าเขาเนี่ยได้รับโอกาสจาก บอร์ดบริหารจากคุณท็อปที่ support เขาถึงแม้ว่าผลงานเนี่ย จะไม่ดีก็ตามนะครับจะแย่ก็ตามแต่สตีเฟนเจอร์ราร์ดเนี่ยผมรู้สึกเสียดายกับเขาเพราะเขาทำได้ดีมากตอนอยู่กับ แรนเจอร์นะครับแล้วเขาได้มีโอกาสมาพรีเมียร์ลีก มันน่าเสียดายสำหรับเขานะครับ แล้วก็ แต่ผมก็เคารพ แอสตันวิลล่านะครับที่ ปลดเขาออกไปเพราะว่าผลงานทีมมันแย่แล้วก็กลัวจะตกชั้นอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่โรเจอร์พูด แต่ล็อเจอร์มีการเปรียบเทียบกับเลสเตอร์ซิตี้ว่าคุณท็อปหรือบอร์ดบริหารคนอื่นยังเชื่อมั่นในตัวผมที่จะให้ผมเนี่ยทำต่อไปและพาทีม กลับมาให้ได้นะครับนี่คือสกู๊ปชิ้นนี้เขาบอกนะครับ เนอะก็ถือว่าเจอหลาดไปก่อนเป็นล็อเจอร์นะครับก่อนหน้านี้มี อะไรอะเต็งอะไรนะเจอหลาดใช่ไหมลาสฮันเซอร์ฮุตเทิลบูโดลาสล็อเจอร์ลาสกับเจอหลาดไปแล้วเหลือล็อเจอร์นะครับนะทีนี้เราไปดู player rating หน่อยนะครับผมไม่ได้ดูนะแต่มาดูว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้างใครเล่นดีกันบ้างนะครับ เอาแดนนี่วอร์ดก่อนเลยนะครับแดนนี่วอร์ดเขาให้ไปที่7คะแนนเลยนะครับ กัสซันเย่เขาให้คะแนนน้อยนะเกมนี้ให้5เองนะครับอามาตี้โอ้โห อามาตี้ให้4เองฮะ วอลฟาส ให้6นะครับจัสตินให้4บูบาการีซูมาเล่ให้5นะฮะ เตเลมันเขาให้7นะครับดิวรี่ฮอลให้7ปลาสให้7เจมี่วาร์ดี้ให้5นะครับฮาวิบานให้6นะฮะเมนดี้ให้6ตัวสำรองนะดาก้าให้4อโยเซ่เปเรสให้4แล้วก็แคลิชิเอราโชไม่มีคะแนนนะเพิ่งลงมาตอนท้ายนะครับ เหมือนเขาให้คะแนนต่ำจังเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ดูก็เลยพูดไม่ได้อะเรียกเป็นทั้งหมดก็ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ 2-0 ในเกมนี้นะครับก็เกมนี้การชนะ 2-0 มันทำให้เลสเตอร์ซิตี้ขยับอันดับนะขยับแต้มขึ้นไปอันดับ 19 นะตามหลังพื้นที่ปลอดภัยอย่างทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับ คะแนนเดียวเองและสิ่งสำคัญเลยทุกคน นัดหน้าวันอาทิตย์ 2 ทุ่ม เราจะตัดกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์โดยตรงครับอันดับ 18 กับอันดับ 19 นะครับ เราจะตัดกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์โดยตรงเกมนี้ต้องชนะ ไม่มีอย่างอื่นครับต้องชนะกับเกมเจอกับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ในสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ ก็ผมจะได้กลับบ้านน่าจะได้ไป live score ด้วยกันสำหรับวันนี้ตัวมีต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ 2-0 ครับ ดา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 ลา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 ดาดาเออเออ